สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ดาวรุ่งพุ่งแรงคอนเนอร์บลาสลีย์แบ็คขวาตัวความหวังใหม่ของลิเวอร์พูลภายใต้ยุคของ Arne Slot คอนเนอร์แบรดลีย์แบ็คขวาดาวรุ่งของลิเวอร์พูลนะครับที่กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม และน่าจับตามองในช่วงปรีซีซั่นนี้ภายใต้การคุมทีมของผู้จัดการทีมคนใหม่อย่าง Arne Slot เบลลี่ได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงในเกมอุ่นเครื่องหลายนัดและทำงานอย่างน่าประทับใจด้วยความสามารถในการเล่นเกมรับที่แข็งแกร่งและการเติมเกมรุกที่เฉียบคมและความเข้าใจในระบบการเล่นของสล็อตทำให้เขากลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในตำแหน่งแบ็คขวาของทีม การกลับมาของเทนต์อเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวาตัวหลักของทีมอาจทำให้เกิดคำถามว่าแบดลีย์จะมีโอกาสลงสนามหรือไม่อย่างไรก็ตามด้วยความสามารถที่หลากหลายของเทนต์อเล็กซานเดอร์โนเขาสามารถขยับไปเล่นในตำแหน่งกองกลางก็ได้ซึ่งจะเปิดโอกาสให้บลาสลีย์ได้ลงสนามเป็นตัวจริงในตำแหน่งแบ็คขวา สล็อตเคยให้สัมภาษณ์นะครับเขาชื่นชมความสามารถของแบดลีย์ และเชื่อว่าแบสลีย์จะเป็นกำลังสำคัญของทีมในอนาคตนอกจากนี้แล้วสื่อหลายสำนักยังยกย่องแบสลีย์ว่าเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกด้วยฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมและโอกาสที่รับแบดลีย์จะเป็นนักเตะที่แฟนบอลลิเวอร์พูลตั้งความหวังไว้สูงและเชื่อว่าเขาจะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของทีมในอนาคตอันใกล้นี้ 5 นักเตะโอลิมปิกที่ลิเวอร์พูลอาจเล็งคว้าตัวมาเสริมทัพในขณะที่ Arne Slot หวังได้เอเดนอาซาคนใหม่ลิเวอร์พูลยังไม่ได้ซื้อใครใหม่เลยนะฮะในช่วงซัมเมอร์นี้ภายใต้การคุมทีมของ Arne Slot และอาจหันไปคว้าตัวดาวรุ่งจากโอลิมปิก เพื่อเสริมทีมในช่วงเวลาที่จะอยู่แค่เดือนเดียวในตลาดการซื้อขายนักเตะ ลิเวอร์พูลอาจจะมองไปที่โอลิมปิก 2024 ที่กรุงปารีสเพื่อค้นหาเพชรเม็ดงามที่ซ่อนอยู่เพราะ Arne Slot กำลังมองหาการเซ็นสัญญาผู้เล่นคนแรกในช่วงซัมเมอร์ แม้ว่าฟุตบอลจะไม่ใช่งานหลักในโอลิมปิกแต่ก็เป็นโอกาสที่ดีสำหรับดาวรุ่งที่จะโชว์ฝีเท้าให้คนทั้งโลกได้เห็น แต่ละทีมชาตินะครับสามารถมีนักเตะอายุเกิน 23 ปีได้แค่ 3 คนเท่านั้นนั่นหมายความว่า สโมสรต่างๆจะจับตาดูผู้เล่นดาวรุ่งที่โชว์ฟอร์มเด่นในทัวร์นาเมนต์แบบนี้เหมือนอย่างที่ ลามินยามาลและนิโก้วิลเลียมเคยทำได้กับทีมชาติสเปนในศึกยูโร 2024 เนื่องจากผู้เล่นอย่างโมซาลาห์และเวอร์จิล ฟันไดค์ใกล้จะแขวนสตั๊ดลิเวอร์พูลอาจถึงมองหาตัวแต่ตัวแทนเพื่อที่อายุที่น้อยกว่าและโอลิมปิกเกมก็เป็นไปได้ที่ดีที่สุดในการค้นหานักเตะพรสวรรค์สูงนะครับ เดอะมิเรอร์ฟุตบอลได้รวบรวมรายชื่อนักเตะดาวรุ่งจากโอลิมปิกเกมที่สล็อตอาจสนใจ เข้ามาสู่ทีมแอนฟิลด์นะครับเรามาดูกันหน่อยว่ามีใครกันบ้าง 1. อิลัส มูริบา อดีตดาวรุ่งบาร์เซโลนาที่ฝีเท้าดีมาก โดยเล่นในตำแหน่งกองกลางในวัย 21 ปี ยังมีเวลาพัฒนาตัวเอง และถ้าโชว์ผลงานได้ดีในโอลิมปิกเกมครั้งนี้กับทีมชาติกินีได้อาจทำให้ลิเวอร์พูลหันกลับมาสนใจอีกครั้งหนึ่ง 2. มาทิส ไรอัน แชกี้ เพลย์เมเกอร์ฝีเท้าจัดจ้านจากลียงในวัย 20 ปี โดยรับฉายาว่าเอเดนอาซาคนใหม่ และอาจเป็นตัวแทนของโมซาลาห์ได้ในระยะยาว อย่างที่ลิเวอร์พูลต้องการ คนที่ 3 ฟาริดิโก เรลอนโด จากทีมชาติอาร์เจนตินา กองกลางตัวรับดาวรุ่งจากอาร์เจนตินาเคยอยู่ในสายตาของลิเวอร์พูลที่ปัจจุบันเล่นให้กับทีมอินเตอร์ไมอามี่และมีสไตล์การเล่นที่คล้ายคลึงกับเซร์คิโอ บุสเกตคนที่ 4 โอมาน ฟาเยส ทีมชาติอียิปต์กองกลางดาวรุ่งจากทีมชาติอียิปต์สังกัดเฟเนบาเช่รับการยกย่องว่าเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากที่สุดนับตั้งแต่โมเมดซาลาห์ย้ายเข้ามาสู่ลิเวอร์พูล คนสุดท้ายคนที่ 5 โจเอล คิมาฟูจิตะ จากทีมชาติญี่ปุ่น อดีตกัปตันทีมชาติญี่ปุ่นรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปี โดยลงเล่นในตำแหน่งกองกลางสารพัดประโยชน์ที่ลิเวอร์พูลอาจสนใจโอลิมปิกครั้งนี้จะเป็นเวทีสำคัญนะฮะสำหรับผู้เล่นเหล่านี้ในการโชว์ฝีเท้า และอาจดึงดูดความสนใจจากสโมสรใหญ่ทั่วยุโรปรวมถึงลิเวอร์พูลของเราซึ่งกำลังมองหานักเตะดาวรุ่งมาเสริมทัพสำหรับอนาคต ด่วนเอาจริงแล้วหงส์ติดต่อเอเย่นลุยเซนเนโตเสริมเกมรุกในช่วงซัมเมอร์นี้เกมมีสปอร์ตนะครับสื่อกีฬาชื่อดังรายงานมาว่าลิเวอร์พูลกำลังเดินหน้าหาทางคว้าตัวเปโดเนโตปีกตัวจี๊บทีมชาติโปรตุเกสของทีมวูล์ฟแฮมป์ตันทีมคู่แข่งร่วมศึกพรีเมียร์ลีกมาเสริมทัพโดยได้ต่อไปยังเอเย่นเพื่อสอบถามความเป็นไปได้ในการย้ายทีมแล้วด้วยและข่าวเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลได้ติดต่อไปหาวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์รวมถึงตัวแทนของเนโต้แล้วเพื่อหารือเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการคว้าตัวเนโต้ซึ่งดาวเตะในวัย 24 ปีที่มีข่าวเชื่อมโยงกับอาร์เซนอลตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว ยังเหลือสัญญาค้าแข่งกับวูล์ฟแฮมป์ตันถึง 3 ปีนอกจากนี้ยังมีการอ้างว่าจอห์นเมนเดสเอเจนต์ส่วนตัวของนักเตะรายนี้กำลังผลักดันให้นักเตะในความดูแลของเขาย้ายทีมในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้ด้วยโดยมีอาร์เซนอลยังสนใจอยู่รวมถึงสเปอร์ที่พร้อมร่วมวงแย่งตัวในช่วงซัมเมอร์นี้อีกแต่นี้แหล่งข่าวระบุว่า Arne Slot กุนซือลิเวอร์พูลคนใหม่กำลังพิจารณาอย่างจริงจังว่าจะยื่นข้อเสนอคว้าตัวเนโต้หรือไม่แต่คาดกันว่าวูล์ฟแฮมป์ตันจะต้องการค่าตัวถึง 60 ล้านปอนด์หรือราว 2,850 ล้านบาทตามเดิมเนื่องจากเนโต้เหลือสัญญากับทีมอีกถึง 3 ปี ด่วน ยูเวนตุสพร้อมขายเบเม่แล้วนะครับหลังตกเป็นข่าวกับลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลว่าอย่างไรฟุตบอลอินไซเดอร์นะครับสื่อลูกหนังชื่อดังของยุโรปรายงานมาว่ายูเวนตุสแสดงท่าทีชัดเจนพร้อมปล่อยเบเม่ออกจากทีมหากได้รับข้อเสนอที่น่าพอใจโดยเบื้องต้นม้าลายตั้งราคาของเบเม่เอาไว้ถึง50ล้านยูโรราว 1,948 ล้านบาทซึ่งเป็นราคาเดียวกันที่เจ้าตัวย้ายมาร่วมทีมยูเวนตุส เบเม่ย้ายจากแอตแลนติโกมิเนโรจากลีกบราซิลมาค้าแข่งกับโตริโนด้วยค่าตัวประมาณ6ล้านยูโรหรือราว 2,342 ล้านบาทเมื่อปี 2008 ก่อนสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างแข็งแกร่งกับกระทิงหิงโตริโนจนได้รับความสนใจจากหลายทีมยุโรปรวมทั้งยูเวนตุสและลิเวอร์พูลจนกระทั่งในปี 2022 ยูเวนตุสบรรลุข้อตกลงคว้าตัวเบรเม่เข้ามาร่วมทีมด้วยค่าตัว 50 ล้านยูโรราว 1,948 ล้านบาทโดยตลอด 2 ฤดูกาลที่ผ่านมาเบรเม่ก็ถือเป็นตัวหลักที่ลงสนามให้กับเจ้าม้าลายรวมทั้งยังยิงได้ถึง 8 ประตูจากการลงเล่น รวมทุกรายการ 83 นัด ก็พร้อมขายนะครับแต่ค่าตัวนั้นก็ค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกัน 50 ล้านยูโรนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 27 กรกฎาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your story.